คำถามที่หลายๆ คนยังสงสัยเจ้ารวมถึงตัวของมิ้นเอง นั่นก็คือเฮาควรปิดแอร์ก่อนที่จะดับเครื่อง หรือก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องคำถามเหล่านี้มันถูกต้องหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นจะใดวันนี้เฮาไปถามช่างเดย์ในพบช่างศาลากันเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้อยู่กับเราสองคนแถมแล้ว พบช่างศาลา น้องมิ้นและก็ช่างเดย์เจ้าช่างเดย์สวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับผม
วันนี้มีคำถามโลกแตกจะถามแล้ว <laughs> เกี่ยวกับรถก็คือเรื่องของแอร์รถเจ้า ว่าเฮาควรที่จะปิดแอร์ก่อนที่จะดับเครื่องหรือก่อนจะสตาร์ทเครื่องอ่ะมันถูกต้องก่ออันนี้
อ๋อ
หรือว่าจะได้ก็ได้ใจอย่างใดก็ได้
อ๋อ จริงๆผมว่ามันบ่มีสูตรตายตัว
เจ้า
ว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้แต่เรามองในแง่ของการบำรุงรักษาดีกว่าการที่เราจะปิดแอร์แล้วมาสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ย เปิ้นทำว่าเปิ้นมองว่ามันเป็นความถูกต้องนะ ระบบแอร์เนี่ยเปิ้นจะเรียกว่าระบบคอมเพรสเซอร์ที่ไปอยู่หน้าเครื่องยนต์เนี่ยมันจะผูกติดกับเครื่องยนต์อยู่โดยการขับเคลื่อนของสายพานเนาะถ้าเวลาเราเปิดแอร์ปุ๊บแล้วเราไปติดเครื่องตัวเนี่ยแอร์มันก็เป็น
เจ้า
load อย่างหนึ่งหรือว่าภาระอย่างหนึ่งสำหรับเครื่องยนต์
อ
แต่ถ้าเราปิดแอร์ปุ๊บแล้วเราสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะบ่มี
ืม
load บ่มีหยังทีนี้เครื่องยนต์ติดปุ๊บเรา
เจ้า
warm เครื่องตอนนั้นเราอาจจะเปิดแอร์ค่อยๆเปิดเพิ่มความเย็นอย่างไป อย่างเงี้ยอี้จะคือเหมือนบำรุงรักษาเครื่องยนต์แม่นครับการถนอมเครื่องยนต์มากกว่าแต่ถามว่าถ้ามันเสียหายเนี่ยมันบ่ได้เสียหายทันทีทันใดหรือว่าพังนะตอนที่เราทำเนี่ยคือมันจะเป็นผลระยะยาว
อืม เป็นการถนอมมากกว่าไอ้มันก็เจ้า
แล้วก็แถมข้อหนึ่งที่เขาชอบเถียงกันว่าเวลาเขาจะดับรถเนี่ย ต้องปิดแอร์ก่อนก็หรือว่าปิดพัดลมก่อนแล้วก็ดับเครื่องอย่างเงี้ยนะหัวข้อนี้ผมตอบได้เลยว่าจริงๆอ่ะสมควรปิดแอร์เพราะฉะนั้นอย่างสมมติว่าจะถึงบ้านเนี่ยประมาณ2กิโลหรือ1กิโลก็ได้อ๋อ
แม่น อืม
เราอย่าปิดสวิตช์ AC เพื่อให้แอร์เนี่ยมันหยุดการทำงานก่อน
แต่มันฮ้อนนะแดดบ้านเฮาฮ้อนมาก
ความ <laughs> มันแป๊บเดียวได้ครับ แผงความเย็นคอนเดนเซอร์ที่อยู่ในคอยเย็นของชุดแอร์ที่ในห้องโดยสารเขาเนี่ยมันยังมีความเย็นอยู่
เจ้า
เพราะฉะนั้นถ้าน้องมิ้นไปถึงบ้านแล้วน้องมิ้นปรับดับรถทันทีทันใดปุ๊บความชื้นตัวเนี้ยมันจะส่งผลให้ในห้องโดยสารเขาเนี่ยมีความชื้นอย่างขึ้นได้อย่างผมพูดหลายๆครั้งว่ามันบ่เกิดขึ้นทันทีทันใดหรอกมันเนี่ย
อ๋อ เจ้า
มันจะเป็นอาการสะสมสะสมไปถ้าเป็นหน้าฝนเนาะจะอย่าถ้าไปถึงบ้านดับแหมก็จะเป็นความชื้นที่เขาสะสมเข้าแหมเพราะความชื้นต่างนอกจะบ่ค่อยมีอยู่แล้ว
เจ้า อื ม
แดดก็บ่ค่อยมีอย่างก็บ่ค่อยมีเพราะอย่างนั้นมันจะทำให้เกิดกลิ่นอับในตัวรถเขาได้ก่อนจะดับเครื่องเนี่ยปุ๊บน้องถึงบ้านน้องจอดรถได้แค่กำเขาก็อาจจะรอสักประมาณนาที2นาทีหรือ3นาทีบ่เกิน5นาทีเนี่ยเขาก็ดับเครื่องได้ละ
เจ้า
เนาะแต่ถ้าว่าสังเกตได้อย่างไรก็คือหนึ่งเราดูใต้รถจะมีน้ำเพราะว่าน้ำที่ผมว่าคอยเย็นเนี่ยมันจะระเหยออกมา
เจ้า เจ้า
มันจะหยดใต้รถถ้าไหลมาค่อนข้างเยอะตัวเนี้ยแสดงว่าระบายออกมาเยอะละ
เจ้า เจ้า
ถ้ามันนิ่งไปปุ๊บเงียบละอันเนี้ยใกล้หมดละ คอยเย็นระบายความเย็นออกมาแสดงว่าใกล้หมดละตัวเนี้ยจะช่วยได้ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นวิธีที่ผมแนะนำดีกว่าอย่างผมบอกผมไม่แนะนำว่าอันไหนถูกไหนผิดแต่เรามองในแง่ของการบำรุงรักษาของเราจะค่อนข้างจะดีดีกว่าครับ
อ๋อ
ผมแนะนำจะอีดีกว่าเนาะ
เจ้า โอเคเราจะปิดแล้วเจ้า
ครับ <laughs>
หลังจากนี้ก็จะปิดแอร์ก่อน
ครับ
โอเคเจ้า และนี่เจ้าก็คือสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ทุกคนควรใส่ใจเกี่ยวกับรถของเฮานะเจ้า หรือว่าถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมมีข้อสงสัย สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ศูนย์บริการอีซูซุของเฮาทั้ง 5 สาขาบ่ว่าจะเป็นสาขาหน้าโรงเรียนปริ้น สาขาดอนจันทร์สาขาสันทราย สาขาสันป่าตอง และก็สาขาจอมตองเจ้า หรือว่าโทรเข้ามาสอบถาม หรือสำรองคิวล่วงหน้าก็ได้ที่เบอร์โทร 053-242-002 หรือว่าจะจองคิวออนไลน์ก็ได้แล้ววันนี้ที่ www.isuzuchiangmai.com เจ้า อย่าลืมนะเจ้า ตี้เดียวจบครบวงจรพร้อมบริการเพราะกระบะอีซูซูต้องอีซูซุศาลาเจียงใหม่เฮามีช่างผู้ชำนาญงานอะไหล่แต่ราคาแบบแปลง เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัย และที่สำคัญห้องรับรองคุณลูกค้าคนพิเศษของเฮามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน วันนี้น้องมิ้นและก็ช่างเดย์ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีเจ้า